เฮงเฮงหนึ่งศูนย์หนึ่งรถบ้านพรีเซนต์ Isuzu All New D-Max โฉมรุ่นใหม่ของโลก สองจุดห้า Hilander สี่ประตูเกียร์ธรรมดา สวยเดิมสภาพน้องๆป้ายแดง ออปชั่นครบ เครื่องคอมมอนเรล พิมพ์นิยม ราคาพิเศษฟรีดาวน์ผ่อนชิลแค่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือนโดยประมาณ เงื่อนไขอาจเปลี่ยนแปลงเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดครับ เครื่องเสียงแน่นกระหึ่มทั้งคัน พร้อมกล้องหน้าระบบ Touch screen ภายในเนียบ คอนโซลสวย กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า เบาะสะอาดไร้รอยขีดข่วน ห้องโดยสารกว้างขวาง นั่งสบายไปได้ทั้งครอบครัว เครื่องยนต์ Ddi i-Tech Super Common Rail Turbo สองพันห้าร้อย ซีซี แรงประหยัดขับสนุกทุกเกียร์ คานหน้าสวย เดิมทุกจุด ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ท้ายสุดเชิญรับชมรีวิวทดลองขับได้เลยครับ